เฮ้ยเราอยู่ผมหมูวันนี้อยู่เกม PRAGMATA ครับ อันนี้เป็นเกม demo นะ อันนี้ต้องขอบคุณ mod ไทยด้วยนะผม
おい、
เฮ้ยแต่น่ะ
早くしろ。
มาช่วยหน่อยสิ ระวัง น้องยังเล่นอยู่เลย ทำอะไรอยู่อ่ะกำลังวาดรูปอยู่อ่ะ จะตายอยู่แล้วแดน่าไม่สนใจอะไรเลย <laughs> น้องวาดรูปอยู่นะ โถ่เอ้ย ยังไงเนี่ยเราน้องยังวาดไม่เสร็จเลย โอเคอันนี้สอนยิงครับโบะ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 มันถึกเกินไปแล้ว
おい、まだか。
มาช่วยไหมเนี่ยน้อง
ちょっと待って。
แป๊บอะไรล่ะแป๊บหนึ่งอะไร โอ้ ขึ้นมา มาเลย มาจ้าโอเคสอนอันนี้ครับ
ハッキングだ。
ลบปั๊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 บถอดเกาะ hacking ยิงเลยยิงเลย
任せろ。
ยิงเลยมาวัคตะ อะไรวะวัคตะเนี่ย โอ้มาเพียบเลยมัน spawn มาเพียบเลยจังหวะนี้
またか。
มาดูเออโยกซ้ายโยกขวามีแดดหลบสอนเป็นละโอเคปึ๊บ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 
うまいじゃない。
มาบึบโบะยิงไปไหนของเราเนี่ยบึบบึบบึบ
俺に任せろ。
แตกเลยทีเดียวเชียวเรื่อง hacking ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
始めるよ。
มาโบะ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 ถอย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  บึ๊บมาเรียบร้อย ไม่ reload ปัง โอเค
なんとかなったな。
รอจนได้
そうだね。
มา
さっきは何を書いてたんだ。
เมื่อกี้ลังวาดรูปอยู่ลุงไม่เห็นเลย
内緒。後で教えてあげる。
บอกทีหลังด้วยนะ
まずは電力回復だ。
<laughs> ก่อนอื่นเลยต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าก่อนนะ
急ぐぞ。
เข้าใจนะ ปั๊บประมาณนี้ น้องผมบิวสลวยจริงๆเลยใช้แซนซิลหรือเปล่าเอ่ยจ้าฮัลโหล ฮึบโอ้โห
おいおい、
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
何か出てきたぞ。
ヒューがよっぽど怪しいのかな。
ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
俺のせいか？
อาจีอาจี <laughs> ให้หลบก่อน เฮ้ยแฮกก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปักบักบักโอ้ยร้อยไปแตกเลยครับจังหวะนี้ โอเคเรามีของ เอาก่อนละกัน นี่ไงต่อกดค้าง โอเค กด Y เราไม่ต้องซ่อมชุดนะชุดเรายังเต็มหมดเลย หน่อยก็ดีอ่ะเติมเลือดก่อน โอเคมีอะไรด้วย เอากล่องก่อนละกัน เอ้ยบุ้งเอ้ย อะไรเริ่มใหม่ มีแล้วอะไรตัวจังหวะนี้ น้อง ไงวะ
ロックか。
มันล็อกอ่ะ
開けてあげる。
เปิดได้เหรอหนูเปิดได้เหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุดยอดเลย
を解除しました。
ยกเลิกระบบล็อกดาวน์ฉุกเฉินเฉพาะส่วนนี้
電力復旧には最上階の管理装置を再起動してください。
เพื่อที่ระบบจะกลับมาได้สมบูรณ์ ต้องไป reboot แผงควบคุมไฟฟ้าที่ชั้นบนสุดก่อน
よし、
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
まずは一つ解除だ。
ไปที่หนึ่งครับผมโอเค ปี ตรงนี้แหละมั้งวันนี้ผมเล่นจบไปแล้วรอบแล้วรู้สึกเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะแต่ แปลกๆดี โอเค มันเป็น demo นะเพราะว่าอยากเล่นตัวเต็มเหมือนกันน้องๆน่ารักดี นี่ปืนเหมือน shotgun แหละ shockwave ครับในวันนี้
近づいてから
อันนี้ลุงใช้ตอนอยู่ใกล้ๆนะ
使うといいよ。
มาแล้วมาแล้วบึ๊บแฮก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 ฮึบโบโอ้ยแตกแตกครับคนนี้
受けて、
ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
巻き込むよ。
โอ้ แตกแตก มาเพื่อหลบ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 
センサーを避けて。
บัก โอเคปากกาตา easy โอเค
はあ、どこ行きゃいいんだ？
ไปไหนต่อนั่นแหละ
じゃあ、スキャンしてみる？
สแกนดูโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
本エリアの緊急ロックを解除しました。
unlock ครับ
二つ目解除。
โอเคสแก
あと一つ。
นอีกทีนึง
端末があるよ。
แผงควบคุมตรงไหนวะ เอ๊ะโน่นโน่นโน่นปะ เราแขวนไปแล้วต้องพลังงูน โอเคเรียบร้อย ปึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่ะ เหมือนเดิมแพ็คครับ แม่น้องน่ารักจริงผมแบบสลวยจริงเลยนะ โอเค ไปครับ อ๋อมีนี่แล้ว ของใหม่ของใหม่
これでダメージを上げれば早くやっつけられるよ。
รถเกาะใช้มันปืนจะแรงขึ้นนะแล้วก็จัดการเร็วขึ้นด้วยเอ้ย ผู้บุกรุก กำจัดจากพื้นที่
またいいですか。
อีเดนอีกแล้วเหมือนเราจะเป็นผู้หนูทดลองเลย
人をネズミみたいに扱いやがって。
すっかり嫌われちゃったね。
เขาคงจะไม่ชอบลุงมากๆเลยนะหนูว่านะ
好きでも嫌いでも
ช่างมันจัดการให้มันจบๆไปเลย
そこで片付け。
บัก บัก บัก
すごい硬いぞ。
แรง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 
本当だ、ポーカーとは違うね。
แรงแรง เรียบร้อยแตกครึ่งแตกครึ่งแตก
さすがに急ぐと体にこたえるな。
รีบแบบนี้เหนื่อยจริงเลยต้องใส่เราแก่แล้วเนี่ย
もっとゆっくり行く？
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีฝ่านะลุงฝืนสังขาร
いや、期待しているみんなを待たせられんからな。
แม่คนที่โลกมันรอคอยกันมานานแล้ว ไปแล้วจ๊บ ทางไหนเอ้ยทางนี้ สแกน ไปงูนเราไปก่อน มีของเพียบเลยต้องขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
たくさん敵がいたらこれ。
โอเคมีอะไรบ้างตรงนี้ อุ้ย
いっぱいだね。
สุดยอดเลยเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไร ต้องรอตัวเต็มออกมาเฮ้ยลงล่าง เเอา ลุงไปดิลุง โอเคไอ้เกือบแล้ว โอเค การปีนก็คล่องจริงเลยโอเคเหมือนไอ้นี่เลยนะ Death Stranding เลยนะการขยับตัวนะลื่นๆแปลกๆโอเคแฮกครับแฮกโอเค
本ブロックと全ての緊急ロックが解除されました。
unlock หมดแล้ว ยกเลิก unlock ฉุกเฉินในทุกพื้นที่แล้ว
施設正常化のため、
reboot แผงควบคุมไฟฟ้าด้วยมือเพื่อที่เรากลับมาเดินเครื่องอย่างเต็มที่
電力管理装置を手動で再起動してください。
はあ、なんとか耐えたな。
เอาละจัดการให้เรียบร้อย
電力管理装置とやらはどこだ？
เหลือแค่กลับไปหาแผงควบคุมหลักสินะ อย่างนี้จังหวะ อึ๊บ ปั๊บโอเค เหมือนที่ checkpoint เลย เฮ้ยปืนใหม่อ้าวชีวิตติด slow life
これでこれでハッキングだね。
slow life ไปเลยอ้าวผิดปืนผิดปืน ไม่ slow life โอเคเก็บปืนก่อน
始めるよ。
แฮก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 ปึ๊บปึ๊บ
みんなまとめて。
ปัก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วถอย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  ตัวใหญ่ไปแล้วตึ๊บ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 
トップ。
โอ้โหทำไมไม่แฮกตัวใหญ่ทำไมไม่ตัวใหญ่ยังไงแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแฮกก่อนปึ๊บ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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บอ่ะมั่วแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บโอเค
やがれ。
เอาไปตั้งใจตั้งใจตั้งใจอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว
まだ
ยิงก่อนหมดแล้วหมดแล้วปิ๊บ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 จะรอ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 โอเค เอ้ยยังไงวะเก็บก่อนแล้วกันโอเคเอาใหม่ละ มาแล้วมาใหม่แล้วมาใหม่แล้วมาใหม่แล้วยิงหัวยิงหัวยิงหัว ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย อะไรวะเนี่ยขอเวลานอกนะนิดนึง เราไม่จะต้อง
落ち込んでやるよ。
โบะโบะโบะแอ50 52ไม่น่าปืนไปเล็กยิงทิ้งหมดเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนแอบก่อนแอบก่อน ดนตรีมันเล้าเหลือเกิน เอาไว้มันเร็วไปมันเร็วไปบักบักบัก
やっと落ち着いたか。
จบแล้ววันนี้ดอกปืนด้วย
ここのボットは一体どうなってるんだ。
ปั๊บ ไอ้ robot พวกนี้มันอะไรกันมันบ้าไปแล้วหรือไง
全部イカれてやがる。
攻撃してくるような子たちじゃないのに。
ปกติพวกมันไม่โจมตีมนุษย์นะลุง
ああ、とにかく
ยังไงก็ ต้องติดต่อไปที่โลกแล้ว
早く地球に救難信号を送らないとな。
ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วทางไหนต่อ นี่อะไรวะเนี่ย อ๋ออะไรโอ้โฮโลแกรม โอเค นี่แหละเก็บเฮ้ยปืนใหม่ อันนี้ไม่ค่อยในเก็บเต็มแล้วกัน ไปทางนี้ครับ เฮ้ย ชาร์จเลยยิงก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ ปู้เปิดก่อนได้เปรียบเป็นไงจ๊ะฮึบปึ๊บมานี่ปักคือเปิดก่อนได้เปรียบว้าอะไรวะนี่
うまいじゃないか。
วายโอเคแฮกก่อน ไปทางนู้นก่อน อีหยังกันนออีหยังกันนอ
ここも当然無人か。
ที่นี่ก็ไม่มีคน
早く地球に連絡しないと。
ต้องรีบกลับติดต่อโลก ของขึ้นไปได้นะไหม โอเค เอากล่องลงมาต่อสแกน
どうも下に降りていってるが、俺たち最上階に行くんだろうな。
ถ้าลงมาแล้วน่าจะมีทางขึ้นมาข้างบนได้นะ
きっとエレベーターとかがあるよ。
มันอาจจะมีลิฟต์ก็ได้นะลุง นี่เซฟก่อนละกัน ปึ๊บ โอเคซ่อมชุด เฮ้ยของเพียบเลย ฮึบปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคเราไปข้างบนครับ อุ้ย
侵入者を探知、
error จังหวะนี้
直ちに対象を排除。
ปืนเพียบเลยแต่เราไม่กลัวเรามีปืนเพียบเลย เอาไงสัอันนี้ก่อนแล้วปึ๊บ
センサーを避けて。
เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแฮกเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไงใจเย็นใจเย็นเย็นฮึบ
巻き込むよ。
มา บูด
まだ残ってるよ。
ปูหัวแตกไปเลยตัวแตกไปเลยไปเลย มันแฮกแล้วแฮกแล้วโอเคหมดยังหมดยังหมดแล้วเหรอ เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วจัง อีอย่างนี้ กำลังสนุกเลย ปั๊บ
使
สลับก่อนแล้วกัน โอเค
わない？
ใกล้ถึงหรือยัง
回数表示くらい欲しいところだな。
ลุงก็ไม่แน่ใจรู้สึกหลงๆแล้วล่ะ วันนี้เก็บของเก็บของ
これでダメージを与えやすくなるよ。
ไอ้นี่ทำให้ปืนแรงขึ้นเยอะเลยลุง
あの装置で電力が回復できるよ。
แผงควบคุมอยู่ตรงนั้นลุงไปจัดการเลย
やっと着いたか。
ถึงสักที ฟ้าขึ้นมา นู่น โอเคแผงวงจรเบลเลอร์บล่าเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้น้อง เฮ้ยจอยสั่น ปื๊ดน้องเก่งจังเลยน้องเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กไปเนี่ย ตุ๊บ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 
警戒状態を解除。
ยกเลิกระบบล็อกดาวน์เรียบร้อยกำลังเชื่อมต่อไฟฟ้าหลัก
メイン電源への接続を再開。電力供給進行中。
ระดับพลังงานอยู่ที่30
30%、40%、
40
50%、
50โอ้โหโคตรสวยภาพ ปาด
60%。
เฮ้ย มันแดงไง
不正アクセス感知。
คำเตือนการเข้าถึงไม่ได้รับอนุญาตจากการเชื่อมต่อหลัก
電源供給を中止します。
อ้าวชิบหายแล้ว โอ้โอ
管理者イドゥスは未登録ゲストの滞在を許可しません。
ผู้ดูแลอีดัสเขาสั่งห้ามไม่ให้ใช้พื้นที่ส่วนนี้
セクターガードに命じます。
เริ่ม sector protocol กำลังสแกน
不正アクセス対象の探査を。
สวยแล้วมันสแกนเราน่ารักใช่ไหม
対象確認。
ระบุเป้าหมายได้แล้วกำจัดภัยคุกคามกำจัดภัยคุกคามด้วยนะเรา
異物を排除してください。
มาขึ้นหลัง
排除って私たちのこと？
มันจะกำจัดเราเหรอลุง นั่นสิทำไมกำจัดพวกเราด้วยล่ะ
らしいな。話の通じる門番じゃなさそうだ。
น่าจะใช่แหละ
やるぞ。
เต็มตัวนะ มาเลย มาเดี๋ยววันนี้มาเลยมาเลยแฮกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยหลบ
こいつのこと何か知ってるか？
เกือบแล้วเกือบแล้ว
友達じゃないんだな。
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
なら遠慮なくぶっ壊すぞ。
ยังไงต่อวะเนี่ยเดี๋ยว โอเคแฮกได้แล้วบัก
攻撃の効くところを狙って。
บักยังไงครับ ยิงก่อนยิงก่อนละโลไลท์นี่แน่ รีโหลดก่อนโหลดอย่างนั้น
見てて、
โหลดอย่างนานปึ๊บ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 
今なら行くよ。
มาดิปัก
ケアに近づいて。
ยิงปักปัก
チャンスだよ。
แล้วก็สโลว์ก่อนเก็บปืนก่อนเอาไปใกล้กว่านี้
これをくらえ。
ปั๊บมาไม่ได้ชิ่งตรงนี้ มา ปั๊มหน่อย4,500เป็นวันนี้โคตรแรงเลยจริงๆแรงเกินไป ฮึบเอาไปเลยเอาเขาไปแล้วอีกแล้วเลยเอา เอ๊ะ เฮ้อ โอ้โหโอ้โห หลบยาอยู่ก็บ้าแล้วหลบยาหลบสวย ฮึ
私に任せて。
ลองอะไรน้องจะลองอะไร น้องจะลองอะไร กดอะไรวะนี่แหละ
オーバードライブプロトコル開始。
มา ปุ้ง นี่แหละร้องวางคนหนึ่งคนหลายปุ๊บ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 โอ้ยเดี๋ยวให้กดก่อน
おお、
โอ้ดูมา
すごいな今の。
มานี่สุดยอดไปเลยสุดคอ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 ยโอ
しやすくなったでしょ。
やんじゃねえか。
เค สโลไปสโลไปปัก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 ไปหาปืนดีกว่าปืนอยู่ไหนอะเดี๋ยว
危ないよ。
นี่ปืนเพียบเลยเก็บปืนเก็บปืนโอเคทะลุทะลวงไม่เอายิงแล้วเกินโอ้โหเดี๋ยวเก็บก่อนปึ๊บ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 เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ สโลสโลสไลด์สไลด์ไอ้ตึ๊บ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 เรียบร้อย ต้องยิงหลังว่ะ
ところを狙って。
สโลก่อนสโลแล้วสโลแล้วโอ้โห หลบเว้ยหลบหลบหลบ ฮึบปัง
早く近づいて。
โอเคได้อยู่ได้อยู่ reload
チャンスだよ。
อย่ายิงปังมาดิอย่าน้องเย็นเอาพี่กดผิดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมานี่มา มันนี่ยังปั๊มหมดใจ ปั๊มไปที่หัวปึ้ง3,000เรียบร้อยขอหายตัวหาย หายไปหัวหนึ่งหรือเปล่า
もうちょっと、
พี่มันแรงเครื่องพี่มันแรงแหวงแกดก็จะวัน
あと少しで倒せそう。
よし、
นี้กดมั่วๆแล้ว
片付けてやる。
มาสโลก่อนบักปึ๊บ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 บัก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 ใส่มั่วใส่มั่วใส่มั่ว เอาปืนก่อนเอาปืนนี่ไงปืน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 มาให้ต้องสลับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยเจ้านี้เฮ้ย
体当たりか。
มึงใจเย็นดิ มึงใจเฮ้ยหมดแล้วโอ้ เจ็บเดี๋ยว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 
うまいじゃねえ。
มาเป็ดปืนชาร์จยืดปุ้งปุ๊บไปที่ปุ๊บบู เรียบร้อย
終わったね。
โอเคเรียบร้อยแตก นี่มันไส้ยิงซ้ำด้วย
敵の動きを止められるよ。
โอเค
電力供給再開。
ระบบพลังงานกลับสู่สภาวะปกติ เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย คนเล่นกันเหนื่อย
やったな。
ต้องอย่างนี้สิ
完璧だ。
มาปะมือปะมือ
うまくいった時は
นี่แหละคือท่าที่บอกว่าสุดยอด
こうするんだ。<laughs>
น้องต้องเป็นหุ่นยนต์แน่เลย น้องดูแข็งๆ น้องเข้าใจ อะไรวะเนี่ย ยาสระผมต้องเข้าแล้ว
で、何を書いてたんだ。
หมดเวลาแล้วนะตัวเล็ก
そろそろ教えてくれ。
มาดูหน่อยสิว่าวาดอะไร
あ、いいよ。
ก็ได้
ほら、
อ่ะเอาไปเลย
これだよ。
แต่อันน่ะ ตาสวยจัง น้อง วาดอะไรเอ่ย วาดลุงกำลังสู้กับหุ่นยนต์
うん。
<laughs> จบแล้วจังหวะนี้12 นาทีครับก็เจอกันเกมเต็มนะเย้บ๊ายบาย PRAGMATA น้องน่ารักจังเลยปิ้ว